กลม round bow โค้งคำนับ กองทัพ Army copy สำเนาลอกแบบ แกลบ sharp calf ลูกวัวน่อง เกี่ยวข้อง deal heel ส้นเท้า เข้า
Ash Grass อากาศ
อากาศ ความขี้ขลาด
Cowardice
Cowpea พรม คม sharp
Staff
ผ้าพันคอ ล้อ Wheel Bean ถั่ว เห็นแก่ตัว
Shellfish
Spit ถ่มน้ำลาย จ่าย Pay lay วาง ระยะห่าง
Distance E word เท่านั้น
ไหน
เท่านั้น วิ่งแข่งกัน Race Vest เสื้อยืด
ชั้นใน ร้อนใจ
Action Backward ถอย
หลัง หนัง Skin
Tin ดีบุก
กระป๋อง
ลูกพี่ลูกน้อง Cousin คู couple หมั้นแต่งงาน
Marry Really จริงๆ
อานา
ป้าผู้หญิง
Uncle
Fairly
อย่างสวยงามตา
ค่า Kill
Origin เบื้องต้น ดังเดิม เพิ่มเติม Addition Circle Cycle วงกลม
โรงรีดนม Dairy Duty หน้าที่
กล่อง
กล่อง
ยาปี
กล้องยาปีไท
ไท
ชนคน
ไค
ไขชนิด ความผิด
ฟอคำนี้เนี่ย
บรอนสีเหลืองสีเหลืองแดง ทองแดง
Copper Porter
คนขนของ นับถือยกย่อง
Respect Protect ป้องกัน การแข่งขัน Match Clash ชน
ชั้นชั้นบน
Upstairs Scarce ขาด
แคลนแหวน Ring
Shopping
ไปเที่ยวซื้อของกระป๋อง Can
Pan กระทะ ไร้สาระ Not sign Gentleman สุภาพบุรุษ ดาวพุธ Mercury Probably ประน่าจะเป็นเช่นนี้
ที่ทำการไปรษณีย์
Post
Post
Office Wish
ปรารถนา ยา
Medicine พีช
พิน
พีช
สนิม
รัส นัทผลไม้
จาก
พวกเปลือกแข็ง สตรี
นัก
นักแสด